อาวุธลับสู้ค่ายจีน โตโยต้าซุ่มพัฒนารถตู้ไฟฟ้าไซส์เล็กคาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้พี่โตต้องปรับเกมขายรถอยู่พอสมควร จากที่พี่แกสวนกระแสรถไฟฟ้า แต่สุดท้ายก็จำต้องยูเทิร์นหันมาพัฒนารถไฟฟ้า เพื่อที่จะไล่ตามค่ายอื่นให้ทัน โดยเฉพาะกลุ่มค่ายจีน และดูเหมือนว่าพี่โตกำลังจะเปิดตลาดใหม่เป็นรถ MPV ไฟฟ้าสายลุยแนวเดียวกับ Mitsubishi Delica ซะด้วย วันนี้ที่สุดจะพาไปดูกันว่ารถตู้ของพี่โตคันนี้หน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ รถที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้คือ Toyota x van gear concept ซึ่งเปิดตัวรถต้นแบบไปในงาน Japan Mobility Show เมื่อปลายปี 2023 ที่ผ่านมา เป็นรถตู้แวนหรือ MPV ดีไซน์เป็นทรงกล่องยกสูงเหมือนรถตู้ทรงสูง เหมาะกับการผจญภัยแบบหมู่คณะ ถ้าว่ากันตามขนาดมิติตัวรถแล้ว x van gear concept จะมีความยาว 4.695 เมตร กว้าง 1.820 สูง 1.855 ส่วนระยะฐานล้อนั้นทางค่ายยังไม่ได้ระบุเอาไว้ แต่เรากะว่ามิติตัวรถขนาดนี้น่าจะมีขนาดใกล้เคียงกันกับ Toyota voxy Noah Honda stepwgn และ Nissan Serena และจะสั้นกว่า MG Maxus 7 อยู่พอสมควร ถือว่าเป็นรถ MPV ไซส์กำลังพอดีสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก และที่สำคัญไซส์นี้ยังไม่มีขายในตลาดไทยด้วยนะ สิ่งที่ทำให้ x van gear concept โดดเด่นกว่าใคร ก็คือตัวรถมาพร้อมกับประตูหลังสไลด์คู่ทำให้ตรงกลางเปิดกว้างแบบไร้เสาบีกลางตัวรถไม่เหมือนใคร ตัวรถดูทันสมัยด้วยโคมไฟเพรียวเล็กบาง 3 ช่อง เสริมความชายแท้หล่อเข้มด้วยกับพลาสติกใช้ล่างตัวถังรอบคัน รวมถึงการใช้สีดำตัดหัวและท้ายรถ ยิ่งทำให้ดูรถเนี่ยสายลุยออฟโรดมากยิ่งขึ้น และล่าสุดก็มีภาพสิทธิบัตรหลุดออกมาให้เราประชาชนได้ชื่นชมกันแล้ว หน้าตาแทบจะเหมือนกับรถต้นแบบ concept car เลยแหละ มีแค่เสา A หน้ารถที่ดูเหมือนจะเล็กกว่าเล็กน้อย นอกนั้นเหมือนกันในกอแกะ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือผู้จดสิทธิบัตรรถคันนี้ไม่ใช่ Toyota Motor Corporation แต่เป็นบริษัทลูกชื่อ Toyota Auto Body ซึ่งรับผิดชอบการผลิตรถยนต์ในกลุ่มมินิแวนหลากหลายรุ่นของ Toyota ตั้งแต่ Alphard voxy Noah และ Hiace ก็ถือว่าเหมาะสมมาก ๆ ที่จะได้เป็นทีมผลิต X-Van คันนี้ การที่พี่โตจดสิทธิบัตรรถคันนี้ก็เป็นไปได้ว่าทางค่ายอาจจะนำรถต้นแบบ x van gear concept มาพัฒนาต่อเพื่อขายจริง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันว่าทาง Toyota จะทำออกมาขายนะ หลายคนอาจจะมองว่าพี่โตก็แค่อยากจดสิทธิบัตรเพื่อกันไม่ให้ค่ายอื่นลอกเลียนแบบงานดีไซน์ไปเท่านั้นไม่มีอะไรในกอไผ่ แต่ที่สุดกลับมองว่าแนวโน้มที่จะได้ขายจริงมีอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะหากพี่โตจะจดสิทธิบัตรด้วยเหตุผลที่ว่ากันคนอื่นลอกงานดีไซน์ ก็ควรจะจดสิทธิบัตรรถทุกคันที่นำมาโชว์ในงาน Japan Mobility Show เมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาสิ ไม่ใช่จดแค่คันเดียวโดดๆแบบนี้ ส่วนดีไซน์ภายในยังคงเป็นรถคอนเซปต์อยู่พอสมควร หลายสิ่งหลายอย่างในตัวรถบอกเลยว่าล้ำและมินิมอลมากๆ ตัวรถมาพร้อมกับเบาะ 3 แถว แบบเป็นเบาะแถวหน้า 1 ที่นั่ง เบาะแถว 2 3 ที่นั่ง และเบาะแถวสุดท้าย 3 ที่นั่ง ถือเป็น layout ที่แปลกมากๆ แต่ถ้าได้ผลิตจริงๆ ก็คงจัดเรียงแบบที่นั่งปกติ ที่น่าสนใจคือทาง Toyota Auto Body ได้ออกแบบ X-Van Concept เวอร์ชันอื่นๆอีกด้วย เห็นได้จากคลิปของ Toyota Auto Body เองที่มีทั้งรุ่น X-Van Core Concept และ X-Van 2 Concept โดยรุ่น Core มีการปรับลุคให้มีความเป็นรถตู้แนว MPV รถบ้านมากขึ้น สามารถเลื่อนเบาะแถวแรกไปอยู่แถว 2 ได้ และตัวรถนั่งได้ 5 ที่นั่ง และมีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ให้มาด้วย ส่วนรุ่น Tool จะออกแบบภายในให้มีความอเนกประสงค์มากขึ้น เบาะโดยสารคู่หน้าสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับขนจักรยานเสือภูเขาและอะไรต่างๆ เอาใจวัยรุ่นที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งสุดๆ เห็นได้ชัดว่าทาง Toyota Auto Body ทุ่มเทให้กับ X-Van คันนี้อย่างเต็มที่ เพราะเปิดตัวรถต้นแบบมาถึง 3 เวอร์ชันเพื่อให้เหล่าบรรดาสาวกได้เห็นความยืดหยุ่นของรถตู้รุ่นนี้ว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้าง แม้ว่าตอนนี้พี่โตแกทำรถต้นแบบออกมาให้ได้ชมกันแค่รุ่นเดียว คือ x van gear concept ยังไม่เห็นเวอร์ชันอื่นๆ แต่ก็ไม่แน่นะ ว่าในอนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกล เราอาจจะได้ยลโฉมรถต้นแบบ X-Van เวอร์ชันอื่นๆ อีกก็เป็นไปได้ ก่อนที่เราจะพาไปดูเรื่องอื่นของเจ้ารถตู้ x van gear concept คันนี้ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องของขุมพลัง หากดูจากดีไซน์กันชนหน้าที่ทึบและไร้ช่องระบายอากาศแล้ว ก็เป็นไปได้อย่างเดียวว่าตัวรถจะต้องเป็นรถไฟฟ้าเต็มตัวชัวร์100%สเปคตัวรถใดๆพี่โตก็บ่ได้ว่าวออกมา แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราคือที่สุดจอมยุทธวงการรถ ถึงพี่โตไม่บอกเราก็จะวิเคราะห์จากข้อมูลรถไฟฟ้าของพี่โตที่มีอยู่ในปัจจุบัน และได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า ตัวรถคันนี้อาจใช้มอเตอร์แบบเดียวกับที่อยู่ในรถไฟฟ้า BC4X ซึ่งจะเป็นมอเตอร์ 2 ตัว คือมอเตอร์ด้านหน้ารหัส 1XM ส่วนมอเตอร์ด้านหลังจะเป็นรหัส 1YM ให้กำลังสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิด 337 นิวตันเมตร ผลิตโดยบริษัทร่วมทุนระหว่างเดนโซและไอซิน ชื่อว่า Blue Nexus เรียกว่าเป็นบริษัทคู่บุญเลยก็ว่าได้ เพราะว่า 2 บริษัทนี้จับมือและเดินเคียงข้างกันมานานแสนนาน แต่ถ้าไม่ใช่มอเตอร์แบบเดียวกับที่อยู่ใน BC4X ก็มีมอเตอร์อีกตัวที่น่าจะเป็นไปได้ คือมอเตอร์รหัส TZ200-XS002 ที่อยู่ในรถไฟฟ้าซีดานอย่าง Toyota BC3 ซึ่งให้พละกำลัง 183-244 แรงม้าแรงบิดราวๆ 303 นิวตันเมตร ถ้าถามว่า Toyota จะพัฒนาระบบมอเตอร์ใหม่ได้ไหม เราก็ตอบเลยว่าก็คงจะได้ แต่อย่าลืมว่าถ้าพัฒนาใหม่ก็ต้องใช้ต้นทุนมากกว่าเดิม การใช้มอเตอร์ชุดเดิมคงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แถมไม่ต้องเสียเวลาพัฒนามอเตอร์ใหม่อีกด้วย ในส่วนของแบตเตอรี่ก็มีความเป็นไปได้อยู่ 2 ทาง ทางแรกคือใช้แบตเตอรี่แบบ solid state ตามที่ Toyota ได้ให้คำมั่นสัญญามา 10 ชาติเศษว่าจะยัดใส่ในรถไฟฟ้ารุ่นใหม่เร็วๆนี้ ซึ่งหากติดตามความคืบหน้าของพี่โตจะรู้ว่าผลิตออกมาได้แล้ว แถมกำลังศึกษาวิธีผลิตในสเกลใหญ่ๆเชิงอุตสาหกรรมอยู่ คาดว่าจะพร้อมผลิตในปี 2027 เป็นต้นไป ส่วนทางที่ 2 คือใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเวอร์ชันปรับปรุงใหม่ตามที่พี่โตออกมารายงานเพิ่มเติมเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 แบบ คือ Performance Popularization และ High Performance แบบที่คาดว่าจะได้มาติดตั้งใต้ท้องรถขนคนคันนี้ ก็คือ Popularization Battery ซึ่งเป็นชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่มีการจัดเรียงแบบไบโพลาร์สามารถวิ่งได้ไกลกว่าแบตของ BC4X ประมาณ 20%แต่ราคาถูกลง 40%สามารถชาร์จเร็วแบบกระแสตรง DC Fast Charge จาก 10-80%ได้ภายใน 30 นาที โดยทางค่ายตั้งเป้าว่าจะเริ่มใช้ในรถไฟฟ้าของตัวเองภายในปี 2026 เป็นต้นไป ถ้าถามว่ารถตู้คันนี้เป็นคู่แข่งกับใครบ้าง ถึงแม้รถโตโยต้าคันนี้จะยังไม่เปิดตัว แต่เราก็พอจะคาดการณ์ได้ว่า ในเมื่อเป็นรถตู้ขนคนแบบนี้แน่นอนว่าต้องเทียบกับรถไซส์เดียวกัน อย่าง Toyota voxy และ Toyota Noah Nissan Serena และ Honda Stepwgn ซึ่งเป็นกลุ่มรถ MPV ไซส์ที่ยังไม่มีขายในไทย แต่มีขายอยู่ในเอเชียอยู่ 2-3 ประเทศเท่านั้น แต่ถ้าหากเป็นรถไฟฟ้าด้วยกันแล้ว คันที่ดูใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นรถ MPV ไฟฟ้า Volkswagen ID Buzz ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันและอาจมีกลุ่มลูกค้าใกล้เคียงกันด้วย อีกหนึ่งว่าที่คู่แข่งที่น่าสนใจและดูเหมือนว่าจะถูกคู่ ก็คือกลุ่มรถตู้ยกสูงอย่าง Mitsubishi Delica ซึ่งเป็นกลุ่มเฉพาะทางแต่ก็มองข้ามไปไม่ได้ เพราะอนาคตมีแนวโน้มว่าจะเป็นที่นิยมมากขึ้น และ x van Gear ก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้ตลาดรถตู้ยกสูงมากขึ้นนั่นเอง แม่เล่ามาถึงจุดนี้หลายคนคงจะสงสัยว่าทางโตโยต้าจะเอายังไงกับรถไฟฟ้ากันแน่ และเชื่อว่าหลายคนคงได้ยินเรื่องนโยบายของโตโยต้ากันมาบ้างแล้ว ว่าพวกเขาจะไม่มุ่งเน้นกับเทคโนโลยีรถไฟฟ้า EV 100% เพียงอย่างเดียว แต่เลือกที่จะแทงหลายขา และตั้งชื่อแนวคิดนี้ว่า Multi Pathway Strategy ซึ่งก็คือพลังงานทางเลือกในการขับเคลื่อนที่หลากหลาย แปลเป็นไทยก็คือทางโตโยต้าจะพัฒนาระบบขับเคลื่อนทุกพลังงาน ตั้งแต่ไฟฟ้า 100% Hybrid Plug-in Hybrid พลังงานไฮโดรเจนหรือ FCEV และกลุ่มรถเครื่องยนต์สันดาปที่เปลี่ยนมาใช้เชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ e-fuel ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน x van gear concept ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของแนวทางใหม่นี้ นอกจากจะปลุกและเปิดตลาดรถ MPV ไฟฟ้าไซส์กลางที่สามารถเป็นรถแนวไลฟ์สไตล์ได้ ซึ่งไม่ได้มีมานานแล้ว ก็ยังตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ ด้วยการเปิดตัวรถพลังงานทางเลือกใหม่ที่มีเป้าหมายคือความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2030 ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้บริโภคอย่างเราแน่นอน ทั้งหมดที่เราได้วิเคราะห์มาเป็นเพียงการคาดการณ์เบื้องต้นเท่านั้น อย่างน้อยๆก็ทำให้เห็นว่าทางโตโยต้ากำลังโฟกัสกับตลาดรถไฟฟ้ามากขึ้น และอาจกำลังเดินเกมใหญ่อยู่ก็เป็นได้ ตลาดรถครอบครัวเองก็กำลังเป็นที่ต้องการในขณะนี้ ต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป และคุณล่ะครับ อยากให้พี่โตขายรถคันนี้ไหม และขายที่ราคาเท่าไหร่ มาร่วมแสดงความเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ